สวัสดีค่ะ วันนี้ Ya Lucky พามาเยี่ยมชมบ้านดำ พิพิธภัณฑ์บ้านดำของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีค่ะ มาดูข้างในนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง Ya Lucky จะพาไปดูค่ะ
พิพิธภัณฑ์บ้านดำตั้งอยู่ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ในเนื้อที่ร้อยไร่ของจิตรกรช่างเขียนรูปแห่งจังหวัดเชียงราย เมื่อเข้ามาถึงก็จะมองเห็นมหาวิหารตั้งตระหง่านอยู่ข้างหน้าค่ะ ด้านหน้าสุดก็จะมีวิหารเล็กที่หันหน้าเข้าหามหาวิหาร สวยงามค่ะ ประดับประดาไปด้วยไม้แกะสลักค่ะ ซึ่งเป็นไม้แกะสลักที่ลงสีดำตามความชอบของท่านอาจารย์ถวัลย์ค่ะ เพื่อนๆตามย่าเข้าไปในมหาวิหารนะคะก่อนอื่นเห็นประตูค่ะ เป็นบานไม้แกะสลักที่สวยสดงดงาม เดินเข้าไปข้างในมองกลับมาเห็นวิหารเล็กค่ะ อยู่ตรงกลางประตูค่ะ เห็นไหมคะว่าท่านมีศิลปะในการก่อสร้างงานของท่าน Ya Lucky ขอกราบคารวะท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ที่จังหวัดเชียงราย สำเร็จปริญญาตรีศิลปะบัณฑิต เกียรตินิยมจากคณะจิตรกรรมและประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ภายใต้การสอนของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี ปริญญาโททางด้านจิตรกรรมฝาผนัง อนุสาวรีย์และผังเมือง ปริญญาเอกทางด้านอภิปรัชญาและสุนทรียศาสตร์ ราชวิทยาลัยศิลปะแห่งชาติอัมสเตอร์ดัม เนเธอร์แลนด์ เป็นศิลปินคนสำคัญในด้านจิตรกรรมของไทยที่โดดเด่นในวงการศิลปะสากล ด้วยความมุ่งมั่นและมั่นคงในการสร้างสรรค์ศิลปะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปีค่ะ Ya Lucky จะพาเพื่อนๆเดินชมผลงานของท่านในมหาวิหารแห่งนี้ค่ะ ผลงานของท่านมีมากมาย หลายๆ ครั้งท่านได้นำเอาผลงานไปแสดงทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการประชุมสัมมนาทางศิลปะนานาชาติอยู่เสมอค่ะ ในมหาวิหารแห่งนี้มีเครื่องใช้ที่ทำมาจากเขาสัตว์ เช่นเขาควาย เขากวาง และยังมีกระดูกสัตว์ เช่นกระดูกช้างนะคะ มีหนังจระเข้ขนาดใหญ่ค่ะ วางขึงอยู่บนโต๊ะสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ท่านอาจารย์ถวัลย์มักพูดอยู่เสมอว่าท่านเป็นนักวาดรูป ท่านไม่ใช่ศิลปิน นิยมวาดรูปขาวดำค่ะ ยาลักกี้เคยติดตามท่านทาง YouTube ว่าท่านเคยไปบรรยายและให้ความรู้ทางวิชาการว่าศิลปะในแง่มุมของท่านก็คือศิลปะช่วยให้มนุษย์พ้นจากการเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็คือศิลปะทำให้มนุษย์มีค่า มนุษย์สร้างงานศิลปะได้ค่ะ ท่านกล่าวว่าท่านเป็นนักวาดรูป ซึ่งนำความรักปรากฏรูปออกมาเป็นงานศิลปะ ผ่านความมุ่งมั่น ผ่านประสบการณ์ และผ่านความรู้สึกและสุนทรียภาพออกมาค่ะ เฉพาะมหาวิหารแห่งนี้เราคงใช้เวลา ถ้าจะดูอย่างละเอียดต้องใช้เวลาเป็นวันนะคะเพื่อนๆ ผลงานของอาจารย์มากมายหลายชิ้นค่ะ วิจิตรงดงาม เกินคำบรรยายเลยค่ะ ท่านอาจารย์ถวัลย์เป็นผู้มีอารมณ์ขัน เป็นศิลปินที่เข้าใจชีวิต ไม่ยึดติดความสำเร็จ เป็นคนสมถะ กินน้อย นอนน้อย ตั้งใจทำงานศิลปะ ชอบวาดรูปมาตั้งแต่อายุห้าขวบ ท่านบอกในรายการวูดดี้เกิดมาคุยว่าทำไมชีวิตของท่านจึงประสบความสำเร็จ เพราะว่าท่านรู้เหตุ รู้ผล รู้ตน รู้ประมาณ รู้กาลเวลาว่าทำอะไร ทำอย่างไร ท่านมุ่งมั่นตั้งแต่ท่านรู้ความจนกระทั่งอายุ ยี่สิบห้า ปี แล้วเมื่อถึงอายุ สามสิบห้า ท่านบอกว่าท่านประสบความสำเร็จขั้นเดียรัจฉานกิจกรรมแล้ว ไม่ได้ทำบ้านที่อยู่อาศัยแต่ทำบ้านเพื่อให้สติปัญญาแก่เพื่อนๆ ในพิพิธภัณฑ์บ้านดำแห่งนี้จำนวน สี่สิบ หลัง เป็นสถานที่เก็บผลงานและสิ่งสะสมของท่านอาจารย์ถวัลย์ ผลงานบางส่วนติดตั้งและแสดงถาวรเป็นสมบัติของชาติ ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่และสถานที่สำคัญสำคัญทั้งของรัฐและเอกชนหลายแห่งในประเทศและต่างประเทศแถบเอเชีย ยุโรปและอเมริกา จนสื่อมวลชนต่างประเทศสนใจชีวิตและผลงานของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ได้จัดทำเป็นเอกสารสิ่งพิมพ์ สื่อภาพยนตร์ และรายการโทรทัศน์เผยแพร่ไปทั่วโลกมากมาย และได้รับรางวัล Arts and Culture Prize ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จากฟูกุโอกะ Asian Culture Prize Committee นอกจากนี้ยังได้สร้างคุณูปการต่อวงการศิลปะด้วยการตั้งมูลนิธิถวัลย์ ดัชนี สนับสนุนการศึกษาโดยเฉพาะด้านทัศนศิลป์ รวมทั้งได้ใช้เวลานานกว่า ห้าสิบ ปีในการสร้างพิพิธภัณฑ์ดำแห่งนี้ค่ะ จากประวัติชีวิตและผลงานดังกล่าวแสดงถึงความเป็นศิลปินของท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ผลงานของท่านเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติจึงประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติให้ท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ วงเล็บจิตรกรรมเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ เพื่อนๆคะ เพื่อนๆตามย่าลักกี้ไปชมบ้านแต่ละหลังยังไม่ทั่วถึงเลยนะคะ ย่าลักกี้ไปได้แค่ไม่กี่หลังเอง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาเยี่ยมชมเองนะคะ ต้องใช้เวลานานหน่อย ถ้าจะดูให้ทั่วถึงน่าจะเป็นหลายวันค่ะ ที่จะได้ชมผลงานท่านอาจารย์ทั่วถึง ท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีท่านเป็นศิลปินแห่งชาติที่มีฝีมือทางด้านจิตรกรรมและประติมากรรมได้สร้างผลงานไว้มากมาย ถึงแม้ว่าท่านจะถึงแก่กรรมไปเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้ ห้าสิบเจ็ด บ้านดำก็ยังเปิดบริการให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ เพื่อนๆสามารถไปเยี่ยมชมได้ค่ะ ค่าเข้าชมเพียง แปดสิบ บาทเท่านั้น ผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปไม่ต้องเสียเงินค่ะ ชมฟรีค่ะ วันนี้ Ya Lucky ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ